ครั้งแรกกับ Ice Skating Rink และ Fun Planet ที่สุดของการช็อปกับโรบินสัน ท็อปมาร์เก็ต Power Buy B2S Super Sport และ Office Depot พบโฉมใหม่ของเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี 27 มีนาคม และร่วมเฉลิมฉลองการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ 26 เมษายน 2555 นี้ เซ็นทาราโฮเทลอุดรธานี ยกระดับสู่การเป็นโรงแรมหรูใจกลางเมือง ปรับภาพลักษณ์ใหม่ทั้งโครงการเพื่อการพักผ่อนและติดต่อธุรกิจอย่างลงตัว และอุดรธานีฮอลล์ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ รองรับได้ถึง 3,000 คน พร้อมรองรับกิจกรรมระดับประเทศ และตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างครบถ้วน ตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการเดียวกันกับศูนย์การค้าครบวงจร ใจกลางทำเลที่มีศักยภาพทางธุรกิจสูงสุดของจังหวัด พร้อมให้บริการกับโฉมใหม่ ทันสมัยกว่าเดิม